อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะ มาเปิดกล่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ <laughs> มันคือเครื่องบินสุดแสนน่ารักมีลูกตาด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้งานดีนะครับงานดี อ่ามาดูนะครับเด็กปั่นจักรยานเอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อ
All right, ladies and gentlemen, that was very good. We are going to the working one more time. Moment two, three, four, and.
เอ้ยยกล้อยกล้อเอ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลย อืม ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์ติดปีก นี่ครับไดโนเสาร์ติดปีกครับ ต่อไปเป็นเจ้าคอกโคได ต่อไปเป็นไดโนเสาร์ ถูไข่ชนถอยครับ และตัวนี้ก็คือเจ้าไอรอนแมน โยกไปโยกไป เปิดหน้าโทนี่สตาร์ค